สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยให้ได้ฟังกันนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ อ้างอิงจากบันทึกการประชุมของคณะกรรมการบริหาร กบ.ตามพรบ.อ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 ครั้งที่ 6 ปี 2564 เมื่อวันพุธที่ 20 ตุลาคม 2564 ในปีการผลิต 2564/2565 ประเทศไทยจะมีโรงงานน้ำตาลจำนวน 57 แห่ง เปิดหีบอ้อย โดยมีสถาบันชาวไร่อ้อยได้สิทธิ์รับเงินบำรุงจำนวน 37 แห่งนะคะ การหักเงินบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อย เป็นความรับผิดชอบและเป็นหน้าที่ของโรงงานน้ำตาล ที่ต้องดำเนินการหักเงินออกจากค่าอ้อยที่มีการส่งเข้าหีบแต่ละงวดจะถูกหักเท่ากันทั้งอ้อยสดและอ้อยไฟไหม้ การหักเงินต่อตันอ้อยของแต่ละสถาบันชาวไร่อ้อยกำหนดไว้ในอัตราที่แตกต่างกันนะคะ มีโรงงานน้ำตาล 3 แห่งที่ไม่มีสถาบันชาวไร่ได้สิทธิ์รับเงินบำรุง คือโรงงานน้ำตาลนิวกว้างสุ้นหลี โรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรือง สกลนคร โรงงานน้ำตาลสีคิ้ว ครบุรี 2 การหักเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยของทั้ง 3 โรงงานน้ำตาลต้องส่งเงินเข้ากองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อเฉลี่ยให้กับสถาบันชาวไร่ที่สมาชิกส่งอ้อยเข้าหีบนะคะ หมายเหตุ กรณีโรงงานใดไม่มีสถาบันชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์ให้โรงงานส่งเงินค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยที่หักจากค่าอ้อยของชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าหีบในโรงงานนั้นให้กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายเพื่อเฉลี่ยให้กับทุกสถาบันชาวไร่อ้อยที่มีสมาชิกชาวไร่อ้อยส่งอ้อยเข้าหีบในโรงงานนั้นตามปริมาณอ้อยของแต่ละสถาบันชาวไร่อ้อยนะคะ พิจารณาให้ความเห็นชอบสถาบันชาวไร่อ้อยดังกล่าวข้างต้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอัตราค่าบำรุงสถาบันชาวไร่อ้อยในแต่ละโรงงานประจำฤดูการผลิตปี 2564/2565 ต่อไปนะคะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาข่าวสารนะคะ จากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องของเราได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ